สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับแม่หมอติ่งน้อยอ่านไพ่ทาโร่นะคะ วันนี้มาพบกันกับดวงความรักรายสัปดาห์นะคะ ของชาวราศีเมษ จะทำเป็นรายสัปดาห์แล้วนะคะ จะได้เช็คดวงกันอยู่เรื่อยๆนะคะ อัปเดตกันดวงความรักราศีเมษนะคะ คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ ส่วนกรอบการการทำนาย จะเริ่มของเดือนมีนาคมนะคะ วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ เจ็ด มีนาคมเลย ซึ่งกรอบเวลาเนี้ยเราก็กำหนดไว้คร่าวๆนะคะ ซึ่งอาจจะเริ่มตั้งแต่ตอนนี้ก็ได้ หรือว่ากรอบในเลยไปจากวันที่ เจ็ด อาจจะเลยไปอีกก็ได้ อันนี้ก็ลองพิจารณาดูนะคะ ไม่ต้องซีเรียสมากเรื่องกรอบเวลา แล้วก็ ต้องบอกกันเหมือนเช่นทุกครั้งนะคะ กับชาวราศีเมษว่า เป็นการเปิดไพ่โดยรวม เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ได้ตรงหรือไม่ได้ครอบคลุมกับชาวราศีเมษทุกคนนะคะ ก็ให้พิจารณาดูก็แล้วกันว่าเอ่อเป็นเรื่องของเราไหมอะไรประมาณเนี้ย โอเค จะเริ่มจากคนโสดก่อนนะคะ เป็นแนวทางก็พอนะคะ ดูเป็นแนวทางไม่ต้องซีเรียสมาก จะเริ่มจากคนโสดก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นค่อยเป็นคนมีแฟน มีคนคบ มีคนคุย เหมือนเช่นทุกครั้งนะคะ คนโสดหยิบไพ่ไว้ให้แล้วนะคะ ได้ The Moon ราชินีถ้วยนะคะ Strength หกเหรียญ สามไม้เท้านะคะ มีราชินีเหรียญ มีสี่ถ้วยนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของคำแนะนำหรือเป็นบทสรุปก็จะเป็น Justice สี่เหรียญหรือแล้วก็สี่ดาบนะคะ โอเค ช่วงนี้นะคะ ต้องบอกว่าช่วงนี้ The Moon กับราชินีถ้วย ต้องใช้คำว่าชาวราศีเมษค่อนข้างจะ มีความอ่อนไหว ขอใช้คำว่าความอ่อนไหว ไพ่สองใบเนี่ยเป็นไพ่ธาตุน้ำนะคะ The Moon ก็แทนราศีมีน คือเป็นไพ่ธาตุน้ำเลยนะคะ อารมณ์อ่อนไหวแล้วก็ค่อนข้างจะไม่นิ่ง จะมีเรื่องต้องคิดต้องกังวลหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นไปได้เรื่องที่คิดที่กังวลเนี่ย เป็นไปได้ทั้งเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักอะไรต่างๆนานานะคะ The Moon เนี่ยบางคนนะคะ บางคน อาจจะบางทีเรื่องราวของความรักเก่าๆที่ผ่านมาแล้ว บางทีก็ยังยังยังเผลอไปนึกถึงยังรู้สึกเหมือนกับว่า ยังยังตัดไม่หลุด ยังยังไม่หลุดพ้นสำหรับบางคนก็เป็นไปได้เหมือนกัน แต่บางคนก็จะเป็นเรื่องราวอื่นๆต่างๆนานานะคะ แต่ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่อ่อนไหวต่อสิ่งที่มากระทบได้ได้เยอะค่อนข้างพอสมควร แต่สเตนขึ้นมาก็บ่งบอกถึงว่าจริงๆชาวราศีเมษก็พยายามนะ พยายามที่จะ ทำตัวให้ให้เข้มแข็งอะเนาะ พยายามที่จะดึงความแข็งแกร่งของ จิตใจของเราออกมา แต่ พูดเรื่องความรักเนี่ย สเตรนขึ้นมาแล้วมี justice ขึ้นมาด้วยเนี่ย ต้องบอกว่า รักคนยากนะคะรักคนยากและพอไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยสัปดาห์นี้ยังไงก็ ก็คนที่เข้ามานี่อาจจะสำหรับบางคนอาจจะไม่มีใครเข้ามาหรือว่ามันเป็นดวงที่หาคู่ยากอะค่ะหาคู่ยากเพราะว่าอาจจะเพราะเราเป็นคนเก่ง เราเป็นคนเก่งเราเป็นคนที่อาจจะบางคนมองเข้ามาแล้วเหมือนกับว่าเราแข็งแข็งอะไรประมาณเนี้ยแต่จริงๆเราเราอ่อนแอนะ <laughs> เราอ่อนแอเราอ่อนไหวเพียงแต่รูปลักษณ์ภายนอกหรือลักษณะที่เราแสดงออกไปมันค่อนข้างจะแข็งแข็งดุดุอะค่ะมันก็เลยคนอาจจะไม่กล้าเข้ามาเนาะอืม ส่วนหกเหรียญหกเหรียญนี่ต้องต้องใช้คำว่าเราอาจจะกำลังซีเรียสหรือกังวลอยู่กับเรื่องการเงินการทองการค่าใช้จ่ายหรืออะไรของเรานี่แหละมันจะเป็นไปลักษณะนั้น สามไม้เท้ารอคอยอะไรสักอย่างนะคะรอคอยอะไรสักอย่างแต่ด้วยความที่เป็นเรื่องเอ่อเป็นไพ่ไม้เท้า อาจจะมองเป็นเรื่องงานได้หรือถ้าจะมองเป็นเรื่องของว่าอาจจะมีเรารอว่าจะมีใครเข้ามาไหมอะไรเงี้ย อาจจะนะสำหรับบางคน แต่แต่ มีไพ่ราชินีเหรียญขึ้นมาน่าจะโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินนะคะโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงิน Justice คนที่จะเข้ามาเนี่ยเราตั้งสเปคไว้ทั้งสองใบนี้เลยตั้งสเปคไว้ค่อนข้างสูง Justice ก็ถ้าไม่ลงตัวจริงๆไม่คบค่ะ เหมือนกับว่าเออ มันเป็นความรู้สึกเหมือนกับเอ่อรักคนยากด้วยเลือกมากเอ่อสเปคสูงหลายสิ่งหลายอย่างถ้าไม่ลงตัวก็ไม่โอเคอย่างว่าแหละแล้วที่สำคัญนะสี่ถ้วยอ่ะยังเบื่ออยู่เลยยังอยู่ในช่วงที่แบบว่าโอ้ยเบื่อหน่ายยังไม่อยากมีใครนะคะยังไม่อยากมีใครก็เลยมองว่าจริงๆสามไม้เท้าเนี่ยอาจจะเป็นการรอคอยในเรื่องในเรื่องอื่นอาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินอะไรต่างๆนานาไปนะคะน่าจะไม่ได้ไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักสักเท่าไหร่ ถึงแม้ว่าจะค่อนข้างอ่อนไหวก็เถอะ นะคะแต่มันก็ไม่แน่นะสำหรับบางคนเนาะชาวราศีเมษเพราะด้วยความที่ว่ามันเป็นการเปิดไพ่โดยรวมนะคะ ทีนี้สี่เหรียญกับสี่ดาบ บอกได้เลยว่าสองใบเนี้ย สำหรับชาวราศีเมษสัปดาห์นี้นะคะ หนึ่งถึงเจ็ด มีนา ยังยังยังไม่พร้อม ยังไม่พร้อมที่จะรับใครเข้ามาณตอนนี้นะคะขอพักเหนื่อยก่อนรู้สึกเหนื่อยรู้สึกล้านะคะทั้งร่างกายและจิตใจนะคะขอพักยังไม่อยากมีความรักช่วงนี้ สี่ถ้วยสี่เหรียญสี่ดาบนะคะ <coughs> ต้องบอกว่ายังไม่โอเคอะไรกับใครทั้งนั้นสำหรับคนโสดแล้วก็มองว่าจริงๆอาจจะยังไม่มีใครเข้ามาหรืออาจจะมีนะ มันมีเห็นไหมคะหนึ่งถ้วยยื่นเข้ามาสำหรับชาวราศีเมษบางคนนะคะอาจจะมีคนเข้ามาแต่ คุณยังไม่โอเคนะคะไพ่สองใบนี้ขึ้นมายังไม่โอเคฉัน มันมันยังไม่ลงตัวนะยังไม่ยังไม่ถูกตาถูกใจยังไม่ยังไม่คลิกเท่าไหร่นะคะก็ดูดูไปก่อนนะคะยังเหนื่อยยังไม่โอเคสี่เหรียญนี่ขออยู่ใน safe zone ตัวนี้สบายๆปลอดภัยไม่ต้องเสี่ยงต่ออะไรทั้งสิ้นทั้งปวงนะคะสนใจการงานการเงินไป โอเค คนโสดก็จะประมาณนี้นะคะเอ่ออันเนี้ยไม่ได้เปิดไพ่เพิ่มเพราะว่าเอ่อมองว่ามันค่อนข้างเคลียร์แล้วก็ชัดเจนแล้วนะคะยังไม่ ไม่มีข้อสงสัยเลยนะคะ รู้สึกว่าก็ให้กำลังใจกันเรื่องการงานการเงินนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราค่อยมาเช็คกันใหม่ว่าจะมีอะไรหวานหวานแหววแหวว เข้ามาในชีวิตเราหรือเปล่า โอเค คนมีคนคบมีคนคุยมีแฟนนะคะ พอดียังไม่ได้หยิบไพ่ไว้นะคะ ต้องขอเวลาสัก นิดหนึ่ง ในส่วนของ เอ่อคนที่มีแฟนมีคนคบมีคนคุยนะคะ จะมีไพ่ของเราไพ่ของเขานะคะ เดี๋ยวขอหยิบไพ่ของเราก่อน ขอหยิบไพ่ของเราก่อนนะคะ ห้าใบ เจ็ดเหรียญค่ะ The Empress Temperance The Moon ราชาถ้วย ทีนี้อีกห้าใบจะเป็นไพ่ของ คนที่เราคุยด้วยนะคะ เจ็ดดาบ Judgment นะคะ สองเหรียญ สี่ถ้วย ห้าดาบค่ะ โอเค สำหรับคนที่เราคุยด้วยนะคะ ชาวราศีเมษก็ห้าใบนะคะ ส่วนตัวเราเองมีเจ็ดเหรียญนะคะ The Empress Temperance แล้วก็ The Moon ราชาถ้วย แล้วก็ส่วนของเขาได้เจ็ดดาบนะคะ Judgment สองเหรียญ สี่ถ้วย แล้วก็ห้าดาบ โอเค ชาวราศีเมษบางคนนะคะ คนที่มีโอกาสที่ที่จะเป็นไปได้ว่ายังคุยกันอยู่นะคะ อาจจะเป็นชาวกรกฎพิจิกมีนนะคะ ธาตุน้ำ มีราศีธนูนะคะ อันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน โอเค เจ็ดเหรียญของเราเนี่ยบอกว่าชาวราศีเมษนะตอนเนี้ย จริงๆก็มีอาการเหนื่อยอยู่ เป็นช่วงพัก ของเราเจ็ดเหรียญของเขาเจ็ดดาบนะคะ ซึ่งอาจจะสลับกันนะคะ อันนี้บอกกันเหมือนเช่นทุกครั้งก็ลองพิจารณาดู เจ็ดเหรียญนี้ต้องบอกว่าใช้พละกำลังหรือ ใช้กำลังภายในกับความสัมพันธ์ครั้งนี้มาพอสมควรเลยนะคะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า รู้สึกว่าช่วงนี้ต้องหยุดพักซะหน่อย The Empress บ่งบอกว่าในความสัมพันธ์เนี้ย คุณทำทุกอย่างนะคะ เพื่อคนที่คุณรัก สนับสนุนไม่ว่าในทุกเรื่องราวนะคะ เป็นกำลังใจคอยช่วยเหลือดูแลให้ความรักให้ความห่วงใย ทุกสิ่งทุกอย่างทำเพื่ออีกฝ่ายหนึ่งนะคะ โดยไม่มีข้อแม้เลยไม่ต้องร้องขอนะคะ มีความรักให้เต็มเปี่ยม ทีนี้ Temperance เนี่ยจริงๆต้องบอกว่าเอ่อ มันเหมือนกับว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่ที่เหมือนกับยังไม่ลงตัวยังไม่สมดุลเท่าไหร่นะคะยังไม่สมดุลที่บอกว่ายังไม่สมดุล หรือไม่ลงตัวเท่าไหร่เพราะว่ามันมี The Moon ขึ้นมา The Moon คือความรู้สึกของคุณที่มันมีความเครียดความวิตกกังวลหรือคิดมากกับความสัมพันธ์อยู่ในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ยังไม่ยังไม่รู้แน่ชัดนะคะอันนี้ด้วยไพ่ก็ไม่ได้บอกชัดเจนเนาะแต่ว่าความรู้สึกคุณเหมือนกับว่าคุณเครียดอะ แล้วราชาถ้วยก็เหมือนกับว่า มันเป็นไพ่ของความรู้สึกเหมือนกันความรู้สึกที่ค่อนข้างที่จะ พยายามจะปรับอยู่ คุณพยายามที่จะเอาเหตุผลจะใช้เหตุผลมาเพื่อเพื่อที่จะหาคำตอบว่าปัญหามันคืออะไรกันกันแน่พยายามที่จะจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่แต่ว่ามันเหมือนกับว่าราชาถ้วยคุณก็ยังคุณก็ยังปรับอารมณ์ยังยังหาเหตุผลมา มาไม่ได้คือยังยังเป็นการที่ทำอะไรตามอารมณ์ตัวเองอยู่เลยนะคะ ยังหาคำตอบไม่ค่อยได้จัดการก็จัดการกับอารมณ์ก็ยากเหมือนกันราชาถ้วย คือจริงๆเป็นเป็นไพ่ที่จริงๆความหมายก็ค่อนข้างดีนะคะมันเหมือนกับว่า เออ เราน่าจะเราน่าจะคือลักษณะผู้ใหญ่ใจดีๆนะคะมีความสุขเเรื่อยๆแต่ว่าความสัมพันธ์จะเรื่อยๆนะราชาถ้วยแต่พอดีมันปัญหามันอยู่ตรง The Moon ที่ขึ้นมาอยู่ใกล้ๆกันพอๆกับ Temperance นี่แหละพอ The Moon ขึ้นมานี่มันบ่งบอกถึงไปในทางที่ สภาพจิตใจเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะพยายามจะหาคำตอบพยายามที่จะทำให้ความรู้สึกตัวเองมันสมดุล คุณรู้สึกเหมือนกับว่า มันเหมือนมันมีความแน่นอนในเอ้ยมีความไม่แน่นอนในความสัมพันธ์มันกังวลบางสิ่งบางอย่าง อีกฝ่ายหนึ่งนะคะเจ็ดดาบ ฝ่ายเนี้ยมีความรู้สึกเหมือนกับว่าฝ่ายเนี้ยมีปัญหานะคะอีกฝ่ายฝ่ายเนี้ยมีปัญหาเจ็ดดาบมันเหมือนกับว่ามันมีเรื่องบางเรื่องที่เขาไม่ได้บอกเรานะคะบางเรื่องที่เขาไม่ได้บอกเรามันเหมือนกับว่าตัวเขาเองเขากำลังพยายามจะตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างนะคะเขากำลังพยายามตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างว่าเอ่อ จะทำยังไงดีกับความสัมพันธ์ สองเหรียญมันเหมือนเขากำลังลังเล ลังเลเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี่แหละไม่รู้นะลังเลเรื่องอะไรสี่ถ้วยสี่ถ้วยมันก็เหมือนเป็นความรู้สึกเหมือนกับว่ามันมีความเบื่อหน่ายอยู่ในไพ่ใบนี้นะคะมีความเบื่อหน่ายแล้วก็มีความ ความรู้สึกเหมือนกับว่ายังตัดสินใจไม่ได้จะเอายังไงดีนะกับความสัมพันธ์เหมือนเขาไม่แน่ใจอะค่ะ ส่วนห้าดาบเนี่ยเป็นความ อาจจะเป็นความรู้สึกของเขาเองที่มีต่อความสัมพันธ์มันเหมือนกับว่าบางทีคุณสองคนอาจจะมีเรื่องมีเรื่องขัดแย้งกันอยู่บ้างนะคะบ่อยครั้งแต่ว่า ในความรู้สึกของเขาเองเขาอาจจะมองเหมือนกับว่า มัน ความสัมพันธ์นี้มันยังไม่โอเคสักเท่าไหร่สำหรับเขายังไม่โอเค แต่สำหรับคุณคุณทำทุกอย่างแล้วนะ แต่ว่าคุณก็รู้สึกเหมือนกับว่ามัน มันต้องปรับต้องเปลี่ยนอะไรบางสิ่งบางอย่าง มันมีมันมีปัญหาระหว่างคุณสองคนนะคะ เดี๋ยวนะคะ เจ็ดดาบ เจ็ดดาบเนี่ย เอ่อ ตอนแรกกำลังคิดว่ามีอะไรที่เขาไม่บอกคุณ ที่เขา รู้สึกลึกๆ คือสองดาบ เขาลังเลในความสัมพันธ์จริงๆด้วยค่ะ เหมือนกับสองเหรียญที่ขึ้นเนี่ย เขาลังเล มันต้องมีบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนที่จริงๆคุณอาจจะรู้ด้วยซ้ำ แต่คุณไม่รู้จะทำยังไง คุณก็เครียดก็กังวลอยู่ คุณรู้ว่ามันมีอะไรผิดปกติ มันไม่ชัดเจนนะคะ เนี่ยค่ะ The Moon The Moon ได้ราชินีดาบนะคะ คุณต้องการให้ให้มันชัดเจนมากกว่านี้ แต่ก็อย่างว่าแหละคุณอาจจะรู้ด้วย คุณอาจจะรู้ว่าเขาลังเลนะคะ คุณอาจจะรู้ว่าเขาลังเล เพราะฉะนั้นคุณก็เลยอยากได้ความชัดเจน แต่ตัวเขามองว่าณตอนนี้เขายังไม่ชัดเจนนะคะ สองดาบนี่คือเขาเขายังคิดไม่ตกเลยอะ่ะ ไม่ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน เอาละสิด้วยจริงๆกับความรู้สึกเขาเองเขาก็ใช้ทั้งเหตุผลทั้งความรู้สึกทั้งทุกสิ่งทุกอย่างเขาไม่รู้จะทำยังไง แต่เขาพยายามนะ judgment ต้องบอกว่าเขาพยายามที่จะประเมินดูพยายามที่จะ ตัดสินใจให้ได้นะคะ เดี๋ยวดูแนวโน้มความสัมพันธ์สักหน่อยนะคะห้าใบ แนวโน้มความสัมพันธ์ สักครู่หนึ่งนะคะ เอาขึ้นมาหน่อย ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ห้าใบค่ะ สี่ไม้เท้า The Wheel The Tower แปดถ้วย The Magician แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะได้ห้าใบ คือจริงๆมองว่ามันเหมือนกับว่ามันมันกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ The Wheel นี่กงล้อแห่งโชคชะตา The Tower มันมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน เปลี่ยนแปลงซึ่งจะทำให้เอ่อบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ชัดเจนอ่ะมันจะชัดแล้ว แต่ความชัดเจนของ The Tower นี่ก็คือเอ่อต้องต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์ด้วยนะคะ แล้วก็มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ความชัดเจนนี้จะทำให้มีใครคนหนึ่งเสียใจนะคะแปดถ้วยเสียใจผิดหวัง แล้วก็คือต้องบอกว่าจริงๆแปดถ้วยนี่บางทีมันมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เอ่อเหมือนกับว่า คนสองคนไม่ได้อยู่ใกล้กันนะคะ อาจจะอยู่ห่างกัน คือไม่รู้นะไม่รู้ว่าเป็นไปได้หรือเปล่าที่ว่าเอ่อ Temperance ที่ขึ้นมาเนี่ยใครบางคนอันอันนี้อันนี้วิเคราะห์ดูนะคะจากหน้าไพ่คือใครบางคนอาจจะต้องโยกย้ายหรือเปล่ามีการเปลี่ยนที่อยู่หรือเปลี่ยนที่ทำงานและทำให้ห่างไกลกันแล้วทีเนี้ยเอ่อมันยังมันยังตัดสินใจไม่ได้นะคะยังตัดสินใจไม่ได้อันนี้ประเด็นหนึ่งนะคะ แล้วก็พอท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่ตัดสินใจขึ้นมาก็คือตัดสินใจที่จะต้องมีการย้ายที่อยู่หรือมีการเดินทาง เปลี่ยนแปลงที่อยู่อะไรประมาณนี้เปลี่ยนแปลงที่อยู่เปลี่ยนแปลงงานทำให้ต้องห่างไกลกันแล้ว The Tower ก็คือเอ่อ ไม่รู้สิคาดไม่ถึง คาดไม่ถึง ส่วนเอ่อส่วนสี่ไม้เท้าเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆความรู้สึกของคุณสองคนน่ะเอ่อถึงแม้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะมีการตัดสินใจที่ยังไม่แน่นอนแต่สีไม้ที่ขึ้นมาเนี่ยมองว่าเอ่อตัวคุณเองทั้งสองฝ่ายอ่ะความรู้สึกที่มีต่อกันก็มั่นคงพอสมควรนะคะไม่ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าหล่อแหละคือคบก็คบกันจริงๆอะค่ะแต่ทีเนี้ยด้วยความที่ The Wheel ขึ้นมาเนี่ยมันบ่งบอกว่า สถานการณ์มันกำลังจะเปลี่ยนและ โชคชะตาดวงชะตาของเรามันกำลังจะเปลี่ยนมันจะหมุนไปข้างหน้าอีกแล้วอะไรประมาณเนี้ย The Tower นี้อาจจะต้อง ถ้าจะบอกว่าระวังก็ระวังไม่ได้เนาะแต่สำหรับบางคนเนี่ยอาจจะ ต้องหลีกเลี่ยงการทะเลาะเบาะแว้งนะคะหลีกเลี่ยงการทะเลาะเบาะแว้งแล้วก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าเรา เราตกใจแล้วเราอาจจะมีความรู้สึกเศร้าเสียใจนะคะ แล้วก็ The Magician เนี่ยจริงๆบางทีต้องใช้คำว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะพยายามอย่างเต็มที่แล้วล่ะพยายามที่จะแก้ปัญหานี้พยายามที่จะให้ความสัมพันธ์มัน มันคงอยู่นะคะ แต่ว่ามันก็ต้องก็ต้องดูกันต่อไป ต้องอย่าลืมนะคะว่าอันนี้ก็กรอบกรอบเวลาคร่าวๆก็จะประมาณ สัปดาห์หนึ่งนะแต่ก็อาจจะคลาดคลาดแบบแบบเลื่อนออกไปอีกหรืออะไรอย่างเงี้ยขอดู The Tower หน่อยนะคะ The Tower อืมสองถ้วย จริงๆจริงๆมองมองว่าต้องระวังทะเลาะเบาะแว้งนะคะ มันเป็นเรื่องไอ้ที่ที่การเปลี่ยนแปลงอ่ะมันเป็นเรื่องของคนสองคนนะคะเป็นเรื่องเรื่องสองถ้วยคือเรื่องมิตรภาพเรื่องความเข้าใจกันมันต้องมีเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ไม่เข้าใจกันแล้วก็ผิดใจกันค่ะ มีเรื่องต้องผิดใจกันแต่ไม่รู้ล่ะผิดเรื่องผิดใจกันเรื่องอะไรเพราะว่ามันไม่เกี่ยวกับคนอื่นเลย สิ่งการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นที่ทำให้เศร้าเสียใจที่ทำให้แบบว่าเอ่อ กระทันหันเนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนแปลงกระทันหันนะเป็นเรื่องของคุณสองคนเลย โอเคแล้วก็ไม่รู้จะหาทางออกยังไงด้วยไม่รู้จะหาทางออกยังไงอันนี้ไม่มีใครรู้นะคะอันนี้ต้องบอกว่าไม่มีใครรู้มีแค่คุณสองคนที่รู้เพราะฉะนั้นก็ต้องพิจารณาดูนะคะพิจารณาดูเตรียมเขาใช้คำว่าใช้คำว่าเตรียมรับมือแล้วกันนะคะ เดี๋ยวขอดูเดี๋ยวจะเปิดอีกนะคะเดี๋ยวเก็บตัวนี้ก่อนเดี๋ยวมันจะมั่วไป โอเคขอคำแนะนำหน่อยค่ะ The Star หกถ้วย ต้องทำยังไงดี โอเค คำแนะนำห้าใบนะคะ The Star หกถ้วยสามดาบเก้าดาบแล้วก็ ราชินีไม้เท้า เอ่อต้องต้องใช้คำว่าต้องมองทุกสิ่งทุกอย่าง ในแง่ดีเลยนะคะเอ่อไม่ต้องไปคิดในแง่ร้าย แล้วก็หกถ้วยเนี่ยเอ่อมันเหมือนกับว่าจริงๆมันอาจจะเป็นเรื่องของของการ คือสำหรับบางคนอ่ะเป็นเป็นลักษณะเหมือนกับว่าการย้ายกลับบ้านเกิดนะคะมันได้เดินทางกลับสู่บ้านเกิดหรือสำหรับบางคนอ่ะจะเป็นเหมือนกับว่ามันต้องเป็นเรื่องของการลำลึก ลำลึกถึงความรู้สึกดีๆ ที่เคยมีมามันเหมือนการย้อนกลับของความรู้สึกนะคะ ว่าเออคือจริงๆเราต้องเวลาที่เราจะทะเลาะกันกับใครกับคนรักกับแฟนของเราเนี่ย บางทีสิ่งที่พอจะช่วยได้ก็คือความรู้สึกตั้งแต่ต้นที่เรามีให้กันอันนี้มองว่าเป็นอย่างนี้นะคะมองว่าเป็นอย่างนี้ความรู้สึกแต่ต้นที่เรามีให้กันเราต้องพยายามนึกถึงตรงนั้นอย่านึกถึงในสิ่งที่มันไม่ดีนึกถึงในสิ่งที่ดีเพื่อที่ว่าเราจะยังมีความหวังหรือเอ่อคิดในแง่ดีว่าบางทีสิ่งที่เราเอ่อคาดหวัง มันก็จะมาถึงในไม่ช้านะคะ ส่วนสามดาบกับเก้าดาบเก้าดาบนี้ต้องต้องบอกว่า อย่ามโนมากในเรื่องความรักความสัมพันธ์ในเรื่องของที่มันเลวร้ายเกินความเป็นจริงอันนี้คือคำแนะนำจากไพ่นะคะ สามดาบเป็นการควบคุมอารมณ์ควบคุมคำพูด เพราะตัวเนี้ยจะสามารถช่วยได้เวลาที่คุณอย่าง อย่าง The Tower ที่บอกอะว่าบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งแล้วก็ จากเรื่องเล็กๆมันจะบานปลายมันบานปลายเพราะอะไรสามดาบบ่งบอกว่าหนึ่งคุณควบคุมอารมณ์ไม่อยู่นะคะควบคุมอารมณ์ไม่อยู่สองใช้คำพูดที่มันรุนแรงเกินจริง นะคะคือเหมือนกับว่าพยายามพูดบางทีพอโมโหขึ้นมาน่ะ พูดอะไรก็ได้ที่จะทำให้อีกฝ่ายน่ะเจ็บช้ำน้ำใจมากที่สุดประมาณนั้นน่ะโดยที่ไม่คำนึงถึงว่าจากเรื่องเล็กๆอ่ะมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่สามดาบนี่เป็นตัวแทนของ ของเรื่องมดแล้วมันกลายเป็นเรื่องช้างในที่สุดนะคะ ต้องต้องบอกอย่างนี้เลยมันจะเป็นเรื่องเรื่องช้างแล้วพอเป็นเรื่องช้างเสร็จแล้วคุณก็จัดการไม่ได้แล้วเออต้องมานั่งกินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะ ไม่ได้เนาะพยายามควบคุมอารมณ์หนึ่งควบอย่าโมโหร้ายแล้วก็อย่าใส่อารมณ์มากเกินไปแล้วก็ระมัดระวังคำพูดนะคะ แล้วก็สิ่งต่างๆทุกอย่างที่เราเคยคิดว่ามันจะเลวร้ายไปเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นนะคะราชินีไม้เท้าเนี่ยบ่งบอกถึงว่าจริงๆตัวคุณเองคุณก็พยายามที่จะต้อง คุณต้องการให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อได้นะคะต้องการให้ความสัมพันธ์ไปต่อได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอ่อมองทุกอย่างในแง่ดีเนาะทำใจเย็นๆทำใจเย็นๆเข้าไว้เวลานะคะอันนี้ต้องต้องต้องรู้จักอดทนแล้วก็รอคอยนะคะไพ่ใบนี้ The Star สิ่งดีๆมันยังมีอยู่โอกาสที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะคลี่คลายก็มีนะคะเพียงแต่ว่าเราต้องรอแล้วก็เราก็ต้องอดทนแล้วก็มองโลกในแง่ดีอย่ามองในแง่ร้ายนะคะแล้วก็พยายามนึกถึงสิ่งที่เราเคยมีร่วมกันมาตั้งแต่ต้นสมัยรักกันใหม่ๆเราเป็นยังไงเรามีการเอาใจใส่ดูแลกันยังไงช่วยเหลือกันยังไงนะคะ นึกถึงความดีความสุขที่เคยมีร่วมกันแล้วก็ดูว่าจริงๆเราอ่ะเราก็ยังต้องการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปกับเขาเราก็ต้องมีความมุ่งมั่นตรงนั้นนะคะทำต่อไป โอเคเดี๋ยวดูสรุปหน่อย ขอสรุปสักสามใบ สรุปหก ดาบแปดไม้เท้า สามเหรียญโอเค ไพ่สรุปสามใบในนี้นะคะ นี่เลย หกดาบ แปดไม้เท้าแล้วก็ สามเหรียญ สามเหรียญนี้เป็นไพ่ของการปรึกษาหารือนะคะการปรึกษาหารือการพูดคุยการเคลียร์ คือจริงๆแล้วก็คงจะผ่านการพูดคุยกันมาบ้างแล้วนะคะแต่ว่าพอสามเหรียญขึ้นมา ต้องขอบอกว่ายังไงการพูดคุยกันก็จำเป็นอยู่ดีนะคะการพูดคุยกันก็จำเป็นเพราะว่าการพูดคุยมันเป็นการที่เราจะสามารถบอกความรู้สึกเราได้และเราก็อยากจะรู้ความรู้สึกของเขามันจะทำให้ บางทีสิ่งที่เราคิดไปเองหรือเราคิดกังวลไปเองอ่ะมันจะดีขึ้นถ้าเราได้พูดได้คุยกับเขานะคะ หกดาบหกดาบบ่งบอกว่า จริงๆอ่ะเราต้องต้องรอให้เวลาผ่านไปสักพักหนึ่งอ่ะนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะใจเย็นลงแล้วค่อยมาพูดมาคุยกันก็ก็ก็ได้ตอนนี้อาจจะอาจจะหลบกันไปสักพักหนึ่งก่อนหมายถึงว่าถ้าสมมุติว่าเอ่อถ้าปัญหามันเกิดอ่ะนะคะถ้าปัญหามันเกิดถ้าเราควบคุมไม่อยู่เออคุยกันไปคุยกันมาแล้วควบคุมไม่อยู่นะคะ ก็ห่างสักพักหนึ่งก็ได้รอให้เวลาผ่านไปสักพักใจเย็นๆนะคะเออหลบกันไปอยู่คนละมุมก่อนแล้วทีนี้ก็ค่อยมาพูดมาคุยกันแปดไม้เท้าอ่ะแปดไม้เท้ามันเป็นไพ่ของเหมือนกับว่าเออจริงๆความสัมพันธ์มันเหมือนกับว่ามันจะยังไปต่อได้อะค่ะ แปดไม้เท้ามันบ่งบอกถึงการพัฒนาซึ่งมันจะจะเป็นการพัฒนาที่ค่อนข้างจะรวดเร็วแล้วก็บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะเกิดอย่างกระทันหันรวดเร็วโดยที่แบบว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่เราคาดไม่ถึงนะคะแต่มองว่าแปดไม้มันยังเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะบางทีสิ่งที่เราคิดว่าเราจะคุยกันแล้วมันไม่รู้เรื่องมันอาจจะรู้เรื่องก็ได้ เพียงแต่ว่าเรารู้ว่าเราต้องระงับอารมณ์เราต้องระวังคำพูดนะคะ เมื่อกี้ไพ่ของเขาได้มีห้าดาบด้วย มีห้าดาบด้วยบ่งบอกว่าจริงๆเขาเป็นคนที่ดื้อรั้นและค่อนข้างจะมีทิฐิมีอีโก้สูงบางทีคำพูดของเราบางสิ่งบางอย่างถ้าเราไม่ระมัดระวังอ่ะ มันจะไปมันจะไปตีโดนโดนไอ้ความเป็นตัวตนของเขาทำให้เขารู้สึกเสียศักดิ์ศรีรู้สึกเสียหน้ารู้สึกเสียความมั่นใจเสียความเป็นตัวตนของเขาเนี่ยจะทำให้เขาโกรธมากนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องคำพูดเนี่ยสำคัญนะคะแล้วก็ ลองให้ใจเย็นๆกันก่อนแล้วก็ค่อยคุยกันนะคะมีโอกาสที่ความสัมพันธ์จะไปต่อได้นะคะ โอเคก็จะประมาณนี้เนาะคร่าวๆนะคะคร่าวๆซึ่งอาจจะไม่ได้ครอบคลุมทุกคนนะคะก็ถือซะว่าดูเป็นแนวทางแล้วก็พอมีอะไรที่พอจะได้แนวคิดไปปรับใช้กับตัวเองบ้างก็จะ ถือว่าจะจะดีใจมากเลยนะคะคนทำคลิปจะดีใจมากเลยว่ายังพอมีประโยชน์อยู่บ้าง โอเค ให้กำลังใจให้กำลังใจชาวราศีเมษนะคะทั้งคนโสดคนมีแฟนขอให้ผ่านพ้นสัปดาห์นี้ไปได้ด้วยดีนะคะ หนึ่งถึงเจ็ด มีนาคมกรอบเวลาคร่าวๆที่กำหนดไว้เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนวันหน้าค่อยกลับมาพบกันใหม่นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ